บทที่ 2068 คุณมีเปลวไฟของเขาได้อย่างไร หลินโม่อยู่มองไปที่ทางเข้าและรู้สึกว่าอาณาจักรลับระดับความยากระดับสูงรอบที่10จะแตกต่างออกไป แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถถอยกลับได้แล้วเขาต้องก้าวไปข้างหน้า เขาเก็บดอกไม้เทพวูดและก้าวเข้าไปอย่างกล้าหาญ ฉากที่อยู่ข้างหน้าเขามืดลงและเขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังอยู่ในท้องฟ้าดารา ท่ามกลางหมอกแสงดาวส่องประกายอย่างต่อเนื่องแต่เขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงกฎแห่งแสงดาวใดๆภายในนั้น หลินโม่อยู่ซึ่งก้าวเดินบนทางช้างเผือกของกฎแห่งแสงดาวมีความไวต่อกฎแห่งแสงดาวมากที่สุด แสงดาวเหล่านี้ไม่ใช่แสงดาวธรรมดาแต่เป็นภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ เขายังคงอยู่ในอาณาจักรกลับที่ซึ่งทุกอย่างพัฒนามาจากอัครรูนโบราณ หลินโม่อยู่ไม่รีบร้อนเขาเลือกที่จะรอและดูสถานการณ์ หมอกค่อยๆถอยออกไปและฉากที่อยู่ข้างหน้าเขาก็ชัดเจนขึ้น เขายังคงเข้าสู่ท้องฟ้าดาราท้องฟ้าดาราปลอมที่พัฒนามาจากอัครรูนโบราณ ขอแสดงความยินดีผู้สืบทอดของข้า เสียงที่คุ้นเคยมาจากราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ หลินโม่อยู่มองไปข้างหน้าและเห็นแสงดาวหลายร้อยดวงส่องสว่างพร้อมกันในท้องฟ้าดาราก่อตัวเป็นอัครรูน อัครรูนสะท้อนบัลลังก์และราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์กำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างสบายๆครั้งนี้หลินโม่อยู่สัมผัสได้ถึงร่องรอยของจิตวิญญาณราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ได้ทิ้งจิตวิญญาณส่วนหนึ่งไว้ที่นี่อีกครั้ง จิตวิญญาณส่วนนี้ชัดเจนว่ามีพลังและมีความตั้งใจของตัวเองแข็งแกร่งกว่าในอาณาจักรลับดาราลึกลับ หลินโม่อยู่โค้งคำนับต่อราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์รุ่นน้องคารวะราชันวัน ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์หัวเราะเบาๆไม่เลวเจ้าหนุ่มสุภาพมาก ขอแสดงความยินดีที่ผ่านการทดสอบก่อนหน้านี้เจ้าโดดเด่นกว่าที่ข้าจินตนาการไว้เสียอีก ด้วยระดับเทพราชันระดับ2เท่านั้น เจ้าก็มีพลังการต่อสู้เทียบเท่ากับเทพราชันระดับสูงสุดแม้แต่ในยุคของข้าบุคคลเช่นนี้ก็หาได้ยาก ข้าอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเจ้ามากอย่าต่อต้านปล่อยให้ข้าดูหน่อย ในท้องฟ้าดาราแสงดาวส่องประกายเจิดจ้าและลำแสงนับไม่ถ้วนพุ่งมาจากทุกทิศทางส่องสว่างหลินโม่อยู่ หัวใจของหลินโม่อยู่เต้นรัวเขานึกอยากจะปฏิเสธแต่พบว่าเขาทำไม่ได้ ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้ทางเลือกแก่เขาหลินโม่อยู่ทำได้เพียงยอมรับเท่านั้น ความโกรธพลุ่งพล่านในตัวเขาหลินโม่อยู่รู้สึกว่าราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ทำเกินไปแล้ว แม้ว่าคุณจะเป็นราชันวันคุณก็ไม่สามารถบุกรุกความเป็นส่วนตัวของฉันได้โดยไม่ได้รับอนุญาต ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์นี้แตกต่างจากคนในอาณาจักรลับดาราลึกลับเขาไม่หงุดหงิดหรือหยิ่งผยองเท่าแต่หลินโม่อยู่รู้สึกแย่กับเขามากกว่าเดิม อย่างคลุมเครือหลินโม่อยู่เริ่มไม่ชอบราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์โดยรู้สึกว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนดี จิตวิญญาณของราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์บุกรุกโลกวิญญาณของหลินโม่อยู่พยายามที่จะมองเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา ในโลกวิญญาณเมล็ดเพลิงเผาโลกปะทุขึ้นอย่างกระทันหันและเสียงกรีดร้องแหลมก็ดังออกมาจากปากของราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ เปลวไฟหนาแน่นลุกขึ้นจากราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์อย่างกระทันหันและเปลวไฟอมตะก็กลืนกินจิตวิญญาณของเขาทันที ในเปลวไฟอมตะราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์กรีดร้องอย่างต่อเนื่อง หลินโม่อยู่รู้สึกได้ว่าจิตวิญญาณของราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกเผาด้วยเปลวไฟอมตะ ครั้งนี้เปลวไฟอมตะแตกต่างจากตอนที่หลินโม่อยู่เปิดใช้งานด้วยตัวเองมันมีพลังของเมล็ดเพลิงเผาโลก พลังนี้สามารถเผาแม้แต่โลกโหดร้ายอย่างเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตามมันยังคงเป็นเพียงเมล็ดเพลิงเท่านั้นไม่แข็งแกร่งพอ ถ้ามันแข็งแกร่งพอ มันสามารถเผาจิตวิญญาณส่วนที่เหลือของราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นเถ้าถ่านได้ทันที ไม่ว่าจิตวิญญาณส่วนที่เหลือของราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์จะอ่อนแอเพียงใดมันก็ยังคงเป็นจิตวิญญาณส่วนที่เหลือของราชันวัน จิตวิญญาณส่วนที่เหลือของราชันวันมีพลังที่จะปราบเซียนราชันแข็งแกร่งอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง แต่มันไม่สามารถทนต่อเพลิงเผาโลกได้ หลินโม่อยู่เริ่มสนใจเมล็ดเพลิงเผาโลกมากขึ้นสงสัยว่ามันสามารถเผาราชันวันตัวจริงได้หรือไม่ถ้ามันแข็งแกร่งพอ บางทีมันอาจจะทำได้จริงๆหลินโม่อยู่คิดเต็มไปด้วยความคาดหวัง เมื่อเห็นราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์กรีดร้องอย่างต่อเนื่องหลินโม่อยู่ก็ไม่รู้สึกเห็นใจเลย เขาสมควรได้รับมันอย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นไม่นานเปลวไฟบนราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ก็สงบลงในที่สุดเขาจ้องมองไปที่หลินโม่อยู่ด้วยความหวาดกลัวและสั่นเทาคุณมีเปลวไฟของเขาได้อย่างไร เปลวไฟของเขา หลินโม่อยู่นึกถึงปรมาจารย์ลึกลับน่ากลัวกว่าราชันวัน จากคำพูดของราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยากที่จะสรุปได้ว่าเพลิงเผาโลกเป็นของปรมาจารย์ลึกลับคนนั้น มิฉะนั้นเขาจะไม่พูดเช่นนั้น เพลิงเผาโลกอาจเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายนอกเหนือจากตัวเปลวไฟเอง หลินโม่อยู่ไม่ตอบแต่เฝ้าดูราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์อย่างเงียบๆหลังจากถูกเผาจิตวิญญาณส่วนที่เหลือของราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ก็อ่อนแอลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งและเริ่มสลายไปอย่างควบคุมไม่ได้ หลินโม่อยู่เห็นร่องรอยความกลัวในดวงตาของเขาพร้อมกับความไม่พอใจเล็กน้อย ไม่จิตวิญญาณส่วนที่เหลือนี้ได้พัฒนาการรับรู้ถึงตัวเองแล้ว หลินโม่อยู่นึกถึงความเป็นไปได้ที่น่ากังวล จิตวิญญาณส่วนที่เหลือได้รับการอนุรักษ์ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่สลายไปราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ต้องใช้วิธีการบางอย่างเพื่อบำรุงและรักษาไว้ นอกจากนี้จิตวิญญาณส่วนที่เหลือนี้ยังชัดเจนว่ามีมากมายและมีพลังมากขึ้น การพัฒนาการรับรู้ถึงตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ด้วยความตระหนักนี้หลินโม่อยู่ก็เข้าใจว่าทำไมรอบสุดท้ายของอาณาจักรลับถึงเปลี่ยนไปมันไม่ควรจะเปลี่ยนเขาควรจะได้สัมผัสกับรอบที่10เหมือนเดิม จากนั้นรวมดอกไม้เทพวูดเพื่อรับมรดก แต่เนื่องจากจิตวิญญาณส่วนที่เหลือนี้ได้พัฒนาการรับรู้ถึงตัวเองมันจึงไม่ต้องการเดินตามเส้นทางที่ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์กำหนดไว้มันต้องการทางของตัวเอง เมื่อรวมสิ่งนี้กับการกระทำก่อนหน้านี้หลินโม่อยู่ก็เข้าใจในที่สุด สายตาของหลินโม่เย็นชาลง คุณไม่ต้องการที่จะมองเข้าไปในความลับของฉันคุณต้องการที่จะเข้าสิงฉัน การแสดงออกของจิตวิญญาณส่วนที่เหลือเปลี่ยนไปแสดงความสับสนเล็กน้อย คุณกำลังพูดถึงอะไร ฉันซึ่งเป็นราชันวันจะเข้าสิงคุณได้อย่างไร คุณเข้ามาที่นี่ผ่านการทดสอบได้รับการยอมรับจากฉันได้รับมรดกและกลายเป็นผู้สืบทอดของฉัน ตั้งแต่นี้ไปคุณคือศิษย์ของฉัน ฉันจะเข้าสิงคุณได้อย่างไร เมื่อดูการแสดงที่ซุ่มซ่ามของเขาหลินโม่อยู่ก็เยาะเย้ย การแสดงของคุณแย่เกินไปคุณเรียกตัวเองว่าราชันวัน แต่คุณไม่กล้าที่จะยอมรับการกระทำของคุณคุณสมควรที่จะถูกเรียกว่าราชันวันหรือไม่ เจ้ากล้าพูดจาไม่เคารพได้อย่างไร จิตวิญญาณส่วนที่เหลือคำรามด้วยความโกรธ หลินโม่อยู่โบกมืออย่างไม่สนใจ ช่างเถอะฉันไม่ต้องการมรดกนี้ปล่อยให้ฉันไปแล้ว ฉันจะแสร้งทำเป็นว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น จิตวิญญาณส่วนที่เหลือคำราม คุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรับมรดกนี้ ในที่สุดเขาก็หยุดเสแสร้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความดุร้ายและความตั้งใจที่จะฆ่า ท้องฟ้าดาราทั้งหมดสั่นสะเทือนและพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็พุ่งมาจากทุกทิศทางราวกับจะบดขยี้หลินโม่อยู่ให้แหลกละเอียด หลินโม่อยู่ยังคงไม่เกรงกลัวเฝ้าดูเขาอย่างใจเย็นเขาทายผลลัพธ์นี้มานานแล้ว ไม่ว่าจิตวิญญาณส่วนที่เหลือจะแข็งแกร่งแค่ไหนมันก็ยังคงเป็นเพียงจิตวิญญาณส่วนที่เหลือดิ้นรนที่จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิต หลังจากรอมานานสำหรับคนอย่างเขามันจะปล่อยเขาไปได้อย่างไร หลินโม่อยู่กล่าวว่า คุณควรรู้ว่าการเข้าสิงฉันจะไม่สำเร็จ จิตวิญญาณส่วนที่เหลือเยาะเย้ยแม้ว่าคุณจะมีเปลวไฟของเขา แต่คุณไม่ใช่เขาตราบใดที่ฉันฆ่าคุณเปลวไฟของเขาก็จะหายไปเองตามธรรมชาติ หลินโม่อยู่ยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็ไม่มีอะไรต้องพูดคุยกันถ้าคุณต้องการฆ่าฉันก็ลองดู ขณะที่เขาพูดกองทัพอันเดดนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นในท้องฟ้าดารา ขุนพลโครงกระดูกหลายพันล้านตัวบินออกไปโจมตีดวงดาวบนท้องฟ้า ดวงดาวจำนวนมากที่นี่เป็นแหล่งพลังงานของจิตวิญญาณส่วนที่เหลือและสามารถก่อตัวเป็นอัครรูนต่างๆได้ เพื่อจัดการกับจิตวิญญาณส่วนที่เหลือจะต้องทำลายดวงดาวก่อน ดวงดาวสว่างขึ้นอย่างรวดเร็วและแสงดาวนับไม่ถ้วนก็ถักทอเป็นอัครรูนมากมายอัครรูนแปลงร่างเป็นเปลวไฟหรือฟ้าร้องท่วมท้นกองทัพอันเดด